ตั้ง ตัว Editor ไว้สำหรับเขียนโปรแกรมนะครับ ซึ่งในที่นี้เราก็จะใช้ Microsoft Visual Studio Code เริ่มต้นด้วยเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา ในช่องค้นหา ก็พิมพ์คำว่า Microsoft หรือตัวย่อๆว่า เอ็ม เอส นะครับ แล้วก็ Visual Studio แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือ Code แล้วก็ดาวน์โหลด นะครับ ผลลัพธ์ที่หนึ่งดาวน์โหลด Microsoft Visual Studio Code นะครับ สำหรับ Mac สำหรับ Linux สำหรับ Windows แล้วก็คลิกไป เราก็จะได้หน้าจอดาวน์โหลด Visual Studio Code ตัวนี้มา ซึ่งก็สามารถรันบน Windows โอ เอส Windows นะครับ Linux แล้วก็ Mac ได้ อ่าโอเคบนบนเอ่อ Windows นะครับ Windows Platform อ่าเราก็เลือก หกสิบสี่ บิต อาจจะเป็น User Installer หรือว่า System Installer ก็ได้ ในที่นี้ครูก็จะเลือก อ่า User Installer หกสิบสี่ บิต นะครับ อ่าก็จะได้หน้าจอ Pop up อันนี้ขึ้นมา ซึ่งก็จะดาวน์โหลดไปไว้ที่โฟลเดอร์ Downloads ให้นักศึกษาคลิกที่ ปุ่ม Save แต่สำหรับในกรณีของครูครูดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นครูจะ cancel นะครับ หลังจากนักศึกษา ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็เปิดไปที่ ไฟล์ Explorer แล้วก็ไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลด นะครับ เราก็จะได้ ไฟล์ V S Code User Setup ขีด เอ็กซ์ หกสี่ แล้วก็ขีด หนึ่งจุดหกสามจุดสอง นามสกุล จุด exe นะครับ เราก็ คลิกขวาแล้วก็เลือก Run as Administrator เครื่องก็จะถามเพื่อให้อนุญาตมีการเปลี่ยนแปลงคอมพิวเตอร์ของเราไหมตอบ yes หน้าจอถัดมา เราก็ คลิกที่ I accept the agreement นะครับ แล้วเราก็คลิก next ต่อมา destination location จะ install ที่โฟลเดอร์ไหน ตรงนี้ก็โดย default เลยให้มาอย่างนี้นะครับ เราก็คลิกไปได้เลยนะครับ หน้าจอถัดมาบนเมนูจะให้แสดงชื่ออะไร มันก็จะโดย default ก็จะเป็น Visual Studio Code นะครับส่วนปุ่มเลือกข้างล่าง ถ้าเราไม่ไม่อยากจะสร้างบน Start Menu เราก็คลิกเลือก แต่ในที่นี้เราปล่อยไว้นะครับ ต่อไปคลิก Next ต่อมาก็จะมีให้เลือก choice อื่นๆนะครับ จะสร้าง Desktop Icon บนบนหน้า Desktop ไหมสมมติว่าต้องการก็คลิกไปนะครับ ต่อมาเราจะเพิ่มสิ่งเหล่านี้ลงในไฟล์ Explorer ไหมนะครับสอง choice แรกนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นนะครับถัดมาตัวรองสุดท้ายจะ Regist ลงใน Registry ไหม อันนี้จำเป็นนะครับ แล้วก็ติ๊ก แล้วก็ตัวสุดท้ายเราก็จะ add path เส้นทางในการ install นี่ลงไปด้วยนะครับ เราจะได้ไม่ต้องมาเซตเองโดยอัตโนเอ่อโดย manual นะครับ อันนี้ก็จะใส่ให้โดยอัตโนมัติ ก็คลิกไป เสร็จแล้วก็คลิกปุ่ม next นะครับ แล้วก็คลิกปุ่ม install อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นั่งรอหน้าจอเกือบสุดท้ายแล้วนะครับ ก็จะให้คลิกว่าจะ launch เจ้าตัว Visual Studio Code นี่เลยไหมหลังจากการเสร็จสิ้นการ install ซึ่งในที่นี้เราก็ติ๊กไปนะครับ แล้วก็สุดท้ายคลิกปุ่ม finish ตัวโปรแกรม Visual Studio Code ก็จะ pop up ขึ้นมา แสดงว่าการติดตั้งสำเร็จแล้วนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าข้างบนนี่ก็จะมีเมนูนะครับส่วนทางด้านซ้ายมือสุดก็จะมีไอคอน ไอคอนตัวแรกนี่ก็เป็น File Explorer นะครับ แล้วก็การค้นหา แล้วก็เลื่อนลงมาตัวที่ สี่ ก็เป็นการติดตั้งส่วนเพิ่มขยายที่เรียกว่า Extension ก็คือ Library เพิ่มขยายนะครับเราก็คลิกไป ในกรณีที่เราต้องการเพิ่มส่วนขยายของภาษา Python เราก็พิมพ์คำว่า Python นะครับ มันก็จะแสดง list รายการนะครับว่าส่วนขยายตัวไหนที่เราต้องการ ซึ่งโดยปกติมันก็จะเรียงลำดับตามความนิยมนะครับ ที่คนใช้มาก ตัวบนสุดก็คนใช้มากที่สุด ซึ่งจะชื่อว่า Pylance นะครับ แล้วก็คลิกตัวนี้ ปกติถ้ายังไม่ install นะครับ ตรงนี้จะมีปุ่ม install เราก็จะกดปุ่ม install แต่ใน install อยู่แล้ว มันก็จะขึ้นหน้าจอนี้ ซึ่งตัว extension ตัวนี้มีผู้ใช้งานทั่วโลก สี่สิบเจ็ด ล้านคนนะครับ ตัว Pylance ตัวนี้นะครับ พร้อมกับตรงนี้จะเปลี่ยนเป็น disable และก็ uninstall อ่าอันนี้เนื่องจากตรงนี้นี่ครู install เจ้าตัว extension Pylance ตัวนี้มาเรียบร้อยแล้ว